แม่เป็นอะไรคะ
แม่รู้สึกปวดหัวค่ะ
แม่ไปหาหมอไหมคะจะได้หายไวๆ
แม่จะต้องรอเงินพ่ออีก2-3 อาทิตย์ แม่ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยแกเราไปหาซาจิกันไหมเห็นนั่งคนเดียวอ่ะ ใช่ เราไปเล่นกับซาจิด้วยปะ
กันเถอะ
นี่เธอเราขอยืมตังค์ไว้รักษาแม่ที่เราป่วยหน่อยได้ไหม
อีสกปรกก็สกปรกใครจะไปเล่นด้วยเนี่ย ใช่ใช่
นะนะนะเราไม่มีเงินจริงๆ
นี่เธอเราจะให้มันดีไหม เชื่อว่าไม่อ่ะตัวเธอสกปรกใครจะไปเล่นด้วยใครจะไปอยากให้เนาะ เอางั้นก็ได้นะ
นะนะเธอเราไม่มีตังค์จริงหน่อย
ใกล้ฉันนะเป็นเพื่อนฉันนะ สกปรกก็สกปรก โอ๊ยสกปรกก็สกปรกใครจะไปรัก
ซาจิ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เราเห็นเมย์กับอ๋อมผลักเธอล้มลง
เราไม่เป็นอะไรหรอก แม่เราป่วยเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เราอยากพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ซาจิ เราไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอก เราคิดว่าพวกเรามาตั้งใจเรียนไปด้วยกันดีกว่า เผื่ออนาคตจะได้เป็นหมอ จะได้รักษาแม่ซาจิ
ขอบคุณนะไหมคุยกับไหมสบายใจขึ้นเยอะเลย
เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเราขอโทษนะซาจิ เราไม่ได้ตั้งใจ เธอไม่ได้สกปรกไปขนาดนั้น เรากับเมย์ก็แค่หยอกเธอเล่นเท่านั้น ปะ เราไปเข้าเรียนกันเถอะ
ไปกัน
มีใครทราบไหมครับว่าประเภทของเครื่องดนตรีไทยมีอะไรบ้าง มีกี่ประเภทอาซาจิเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีได้แก่อะไรบ้าง
ตะโพนค่ะ
โอเค อามีเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตีได้แก่อะไรบ้าง กองแขกครับถูกต้องเพื่อนๆปรบมือให้หน่อย
แม่เป็นยังไงบ้างคะ หายปวดหัวยังคะแม่
แม่เริ่มจะดีขึ้นแล้ว พรุ่งนี้พ่อจะพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ต่อไปนี้หนูจะตั้งใจเรียน หนูอยากเป็นหมอจะได้รักษาแม่ได้ด้วย รักแม่นะคะ
แม่ก็รักซาจิเหมือนกัน